สวัสดีค่ะ สบายดีทั้งพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย สบายดีทั้งพี่น้องต่างต่างประเทศเด้อ มากินข้าวกับไข่เจียวแหนมนำกันมื้อนี้พี่น้องจักสิเป็นจั่งใดรสชาติเพราะว่าบ่เคยกินเดะนี่กำลังเฮ็ดกินครั้งแรก ซื้อแหนมนำอั่นพ่อค้าเขาเจ้าบอกว่าเฮ็ดไข่เจียวก็ได้เขาเจ้าว่าจั่งซี้แหละ ลองเฮ็ดไข่เจียวกินเบิ่งกันนะเขาเจ้าว่าจั่งซี้ลองเฮ็ดไข่เจียวเบิ่งว่าซี้นะเฮ็ดไข่เจียวก็ได้มาพี่น้องสิลองรสชาติไปสิเป็นจั่งใดมาเด้อจ้ะพี่น้องมันสิเป็นจั่งใดไข่เจียวแหนมอืม อืม อืมแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง มากินข้าวกับไข่เจียวแหนมนำกันแซ่บซั้นน่ะแซ่บแซ่บแซ่บอืม อืม อืมแซ่บแซ่บพี่น้องใครบ่ทันเคยกินลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อใครบ่ทันเคยกินลองเฮ็ดกินเด้อค่ะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อซื้อแหนมนำอั่นพ่อค้าเพิ่นว่าให้เฮ็ดลองเฮ็ดไข่เจียวแหนมเบิ่งว่าซั้นน่ะเฮ็ดไข่เจียวแหนมก็แซ่บแล้วอืมๆๆอืม อืม อืมไข่เจียวแหนมราดข้าวพี่น้องจักสิกินหยัง อืม อืมแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องลองมาเฮ็ดกินเบิ่งเด้อเอาหยังมาลองก่อนอืมแซ่บแซ่บแซ่บเอาก็ซื้อแหนมเนาะเขาเจ้าบอกว่าลองลองเฮ็ดลองเฮ็ดอันนั้นเพิ่นว่าลองเฮ็ดอ่าไข่เจียวแหนมลองเบิ่งเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะอืออืม มันสิออกหอมๆ แล้วก็ ออกหอมๆ เปรี้ยวๆจักหน่อย ส้มๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็หอมไข่ แล้วข้อยก็หั่นบักพริกใส่นำ พริก พริกที่ว่า พ่อค้าบอกว่าหั่นพริกที่ว่าเราที่เขาให้เรามาใส่ไปด้วยเด้อว่าซี้แหละเนาะ อืม พี่น้องเอ้ย ไผบ่ทันเคยกินไผบ่ทันได้กินบ่ทันได้ลองกินก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง อืม แซ่บๆ ถ้าไผกินเผ็ดบ่ได้เนาะบ่มักกินเผ็ดก็ได้ใส่อ่าบ่ต้องใส่เนาะใส่แต่แต่แหนมก็พอ แหนมแหนมหนึ่งห่อ อืม แซ่บหลายแหนมหนึ่งห่อกับไข่หนึ่งหนึ่งหนึ่งฟองข้อยเฮ็ดน่ะ อื้อหือ อืม รวมราคาไข่กับราคาแหนมเนาะไข่ก็ตีซะฟองละห้าบาทเนาะ กับอ่าแหนม แหนมก็สิบบาทพี่น้องโอ๊ยราคาเกินคุ้ม อืม อืมอืม ถ้าใครยังไม่ลองทำทานยังไม่เคยกินยังไม่เคยทานลองนะคะลองลอง อืม แต่เวลาทอดจะแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะหน่อย อืม รอบหน้าต้องจัดอีกจ้ะ อืมแซ่บ อร่อยอร่อย แซ่บหลายพี่น้องเอ้อ อืม แซ่บแซ่บ ถ้าไผบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่หมกพริกเนาะอืม ใส่ตั้งแต่แหนมก็พอ อืม แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ข้อยเฮ็ดนี่ถ้าถ้าไผอยากใส่ ไข่สองฟองก็ได้สองหน่วยก็ได้เนาะ อืม ไผอยากใส่ไข่สองหน่วยก็ได้แล้วก็ข้อยก็ข้อยใส่หน่วยเดียวนะ ข้อยย้านว่ารสชาติมันสิกินบ่ได้มันสิเป็นออกมาเป็นรสชาติแบบใดน้อไข่เจียวแหนมว่าซี้นะ อืม ก็เลยลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยแซ่บของเพิ่น อืม ประหยัดพี่น้อง ถ้าคนประหยัดเฮ็ดกินส่ำนี้ก็ได้แล้ว อืม ข้าวนี่ก็ตีซะห้าบาทเนาะพี่น้องเนาะข้าวนี่ก็ห้าบาท อืม แล้วก็อัน แหนมก็สิบบาทถ้าเราบ่อยากเจียวก็สิบบาทเราเราบ่อยากเจียวก็ได้เนาะอืม อืม ถ้าถ้าคนเขาจะกินมากินดิบนะกินสดนะก็กินได้เลย ลองเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง แซ่บๆ อื้อหือ อืมเบิดแล้ว รอบหน้าต้องจัดอีกพี่น้อง แซ่บเด้ ไข่เจียวแหนมบัดนี้อืม พ่อค้ารถพุ่มพวงอะนะแล้วบอกว่า ลองลองว้ายจะไข่เจียวใส่แหนมก็แซ่บได้ระวังสินะ อืมอืม ก็เลยลองเบิ่งพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยอื้อหือ แซ่บคือละว่าอีหลีเด้ออืมยังยังบ่ลองบ่รู้เนาะ ต้องแหนมส้มจักหน่อยเด้เนาะส้มน้ำแหนมออกเปรี้ยวๆ อืม อืม หมดเด้อล่ะพี่น้องอืม อื้อหือ เกลี้ยงจานพี่น้องเอ้ย ง่ายๆพี่น้องเอ้ย ง่ายๆแต่ว่าแซ่บแฮง ถ้าไผ อยากลองชิมอยากลองเฮ็ดเบิ่งอยากลองเฮ็ดกินเนาะถ้าไผบ่ทันเคยกินเนาะพี่น้องนะถ้าไผบ่ทันเคยกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อข้อยหั้น ใส่ไข่หนึ่งหน่วยเพราะว่าข้อยย้านข้อยข้อยย้านมันบ่แซ่บข้อยก็เลยใส่หนึ่งหน่วยก่อน ใส่ไข่หนึ่งหน่วยแล้วก็ อ่าอิหยังอีกล่ะอืม ใส่ไข่หนึ่งหน่วย แล้วก็ แหนมแหนมห่อสิบบาทหนึ่งห่อ พริกที่ว่าเขาเจ้าให้มาในแหนมหั้นสองสองสองเม็ดน่ะ พริกสองเม็ดเนาะเราก็หั่นไปใส่ไปเลยถ้าใครไม่ชอบกินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เนาะ ถ้ากินเผ็ดไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ถ้าคนไหนกินเผ็ดได้ก็ลองก็หั่นเป็นแบบเหมือนเราทำพริกน้ำปลาหั่นเป็นเล็กๆๆๆๆก็ใส่ ตอนเรา ตอนเจียวนี่เหยาะน้ำปลาไปนิดนึงเนาะเขาย้านมันบ่มีรสชาติเขาย้านมันบ่แซ่บข้อยก็ใส่น้ำปลาไปน้อยนึงแล้วก็ใส่ชูรสไปนิดนึงใส่แป้งนัวนั่นน่ะเนาะอืม จั่งซี้ล่ะพี่น้องก็เลยว่าลองก่อนนะ เนี่ยสูตรข้อยเดะเนี่ยข้อยเฮ็ดกินหั้นเฮ็ดประมาณนี้แหละอืม ก็เลย อืม ลองอัดคลิปไว้ก่อนนะมันสิเป็นจั่งใดเนาะรสชาติเนาะ มากินกับท่านผู้ชมว่าสิแซ่บบ่ ก็แซ่บจั่งว่าอยู่เดะล่ะเนาะพี่น้อง คำว่าลองหั้นนะ <laughs> จากพ่อค้าแหนมนี่เฮ็ดหยังกินได้เนาะระหว่างสิแล้วก็ห้วยแจ่วเจียวใส่ไข่เจียวก็แซ่บเด้ระหว่างสิล่ะเนาะโอ้ยสุดยอดระหว่างสิแหละอืมผมก็กินได้ละว่าก็เลยลองลองเบิ่งเอ้ยซะนะแซ่บเสยพี่น้องเบิดจานไม่มีการตัดต่อใดๆนะคะกินจนเบิดไข่หนึ่งฟองไข่หนึ่งฟองห้าบาทแหนมหนึ่งหนึ่งหนึ่งห่อสิบบาทก็สิบห้าบาทข้าวข้าวสวยห้าบาทกินคาบละยี่สิบบาทส่ำนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้องสำหรับคนกินง่ายๆคือข่อยกินง่ายๆเนาะอร่อยเนาะพี่น้องเนาะแซ่บแห้งอืมอร่อยจังหู้เนาะพี่น้องเนาะแซ่บถ้าใครอยากลองก็ลองไปเบิ่งเด้อพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งคือข่อยเฮ็ดนี่แหละไข่หนึ่งฟองแล้วก็แหนมหนึ่งห่ออืมแล้วก็น้ำปลาหยอดไปนิดนึงแล้วก็เป็นนัวแล้วก็ชูรสอ่ะนะนิดนึงแล้วก็พริกถ้าใครกินเผ็ดเราก็หั่นพริกใส่ถ้าใครกินไม่เผ็ดไม่กินเผ็ดไม่ได้เราก็ไม่ต้องใส่พริกถ้าใครกินเผ็ดได้เราก็หั่นพริกซอยพริกลงไปค่ะใส่ซอยพริกลงไปที่เขาให้มาในแหนมนะซอยลงไปผสมกับไข่ไข่เจียวแหนมแล้วนั่นแหละอืมแล้วผสมลงไปแค่นี้จ้ะง่ายๆอร่อยอร่อยสะดวกสบายโอ้ยประหยัดเงินในกระเป๋าอีกพี่น้องเอ้ยยี่สิบบาทแซ่บคือกันมันจะออกรสชาติมันจะแปลกกว่าไข่เจียวธรรมดาแล้วมันก็จะแปลกกว่าไข่อันอันยังก่อนไข่ไข่ดาวสินะเนาะมันก็จะแปลกแล้วมันก็เราก็ใส่ใส่แหนมลองลองพี่น้องอยากให้ลองถ้าใครยังไม่เคยลองลองกินเด้อลองทำเบิ่งลองทำดูเพราะว่าถ้าถ้าเกิดคนไหนเคยกินแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงอร่อยไหมชอบไหมในรสชาติในเมนูนี้น่ะนะเมนูไข่เจียวไข่เจียวไข่เจียวแหนมอืมลองลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าเคยกินไหมท่านไหนเคยกินแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะรสชาติเป็นยังไงเคยกินเคยกินครั้งแรกตอนตอนไหนเนาะหนูเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ยแหละรู้จากพ่อค้าบอกว่าลองทำดูคุณค้าสิแล้วน้องลองแต่นี่อร่อยมากค่ะ คอนเฟิร์มกิ้งกิ้งขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามากดไลค์เข้ามารับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะคะจบคลิปก่อนเราก็จะไปทำงานต่อจ้า <laughs> ข้าวเที่ยงเลยนี่ข้าวเที่ยงพี่น้องอืมก็เลยว่าอะไรง่ายๆเนาะอืมก็เลยนี่แหละจ้าได้เมนูไข่เจียวแหนมที่อร่อยที่สุดอ่าอร่อยนะคะอร่อยค่ะอร่อยสำหรับคนที่อาจจะไม่ไม่ไม่ชอบกินดิบนะแล้วก็แบบไม่ชอบกินแหนมดิบแต่อยากมีรสชาติของแหนมเพราะว่าที่บ้านไม่ได้ตั้งเตาไม่ได้ย่างค่ะก็เลยก็เลยลองนี่แหละนี่แหละบอกพ่อค้า แหนมทำอะไรกินได้เนาะอยากอยากกินปิ้งแหนมนะอยากกินปิ้งแหนมแบบมันฮ้อนพ่อค้าก็บอกว่าไข่เจียวก็อร่อยเด้เพิ่นว่าจังซี่เนาะทำไข่เจียวก็อร่อยเออแล้วก็เอาจริงเหรอก็ว่าจังซี่เนาะเอออร่อยนะเพิ่นว่าลองลองสิว่านะอืมก็เลยลองปกติจะกินแต่แบบ จะกินแหนมสดนะจ๊ะอืมตอนนี้ก็เลยมาลองพ่อค้าแกก็บอกดีดีเนาะเออก็เลยลองกินมันเป็นเมนูที่ประหยัดนะคะแล้วก็อร่อยอร่อยด้วยค่ะอืมสำหรับท่านไหนที่อยากกินลองนะคะลองทำดูเพราะว่าค่อนข้างที่จะราคาเออประมวลเนาะแบบว่าเราคิดเฉลี่ยเนาะไข่ห้าบาทแหนมสิบบาทแล้วก็ข้าวก็ประมาณห้าบาทค่ะเนาะรวมแก๊สก็แป๊บเดียวเองแก๊สไม่รู้จะตีไปเท่าไหร่แต่ว่านั่นแหละค่ะเรารวมประมาณนี้เนาะอืมสวัสดีค่ะ